อ่าขอบคุณค่ะไม่ใช่เอา
เก่งมากขอบคุณ
อันนี้สามชุกค่ะ
ขนม อร่อย
อ่าขนม
ชิมได้ ชิมอ่ะหยิบเลย
ได้อะ
ได้ได้ได้ อืม ทองม้วน
อืมขนม นี่มันก็ขนมจีน
ทองม้วน
ทองม้วนไม่ใช่ขนม
เป็นขนมแต่ชื่อทองม้วน
อ่า
อร่อยไหม
อืม อันนี้เท่าไหร่คะอ่ะ สี่ค่ะ สี่สิบโอเคค่ะ เอาเอาเอาหนึ่งอ่ะ ขนมอร่อยไหม เป็นไหมขอบคุณค่ะ อร่อยนะคะ เลือกเลือกสวยมาก เลือกสวยมากอันนี้ตัว อันนี้ตัวไหมคะตัวไหม
ฟังไม่ออก
ตัว
ใบเตยใบเตย
เอาไป
ให้เขาถือถ่ายรูปได้
ถือได้
ถือได้
ดมได้
ได้
ใส่ห้องใส่ห้องใส่ห้องน้ำ
ใช่สวยมากทำเงินนะพี่ค่ะ
ใช่ใช่
ทำมือประเทศจีน
อ๋อ
พี่เขาทำดอกไม้ให้หนึ่งดอก
อ่ะได้
อ่ะพี่ค่ะทำเงิน
คิดเงิน
ทำเงิน
ทำเงิน
ทำเงิน ทำเงินก็เรียกเงิน
ว้าวว้าว อ่าขอบคุณค่ะ
ค่ะ
จุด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 ตัวไหม
อันนี้พี่เขาให้ให้ให้เลย
อ่ะฉันเอาเอา
อันนี้เหรอยี่ยี่สิบบาท
อ่าใช่ ทำเงินดีมาก
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ถือไหม
ว้าว
เต้าหู้
You know name อ่าฉันรู้อันนี้แล้วก็หมู
Yes
หมู
Yes
不要不要
อ๋อยังค่ะยังไม่เปรี้ยว
เปรี้ยว
นี่นี่อันนี้ yes
ใช่ชิมได้อ่ะ
ชิมได้
ค่ะ
อันนี้ดิบดิบ
ดิบใช่ค่ะดิบ
ดิบได้กินอ่ะ
ใช่ค่ะ
ดิบได้กิน
กินได้กินได้
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดเอา
เก่งมากขอบคุณ
อร่อยอ่ะอร่อยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เท่าไหร่
ทำงาน
ทาม่า
เออ
ข้าวผัดแหนมหรือไข่เจียวแหนม
ไฟไลท์
เขาไข่เจียว
Yes
อ๋อ
อ่า
มีนิดหน่อยมั้ย
ถุงเล็ก
เออใช่ใช่นิดหน่อย
นี่คืออ่ะถุงเล็ก
ใช่ใช่ใช่อันนี้อร่อยมาก
โอ้ขอบคุณค่ะ
เผ็ดใช่ชอบอะไรที่เผ็ด
โอ้
อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบ
ขอบคุณค่ะชื่อของเขาชื่อจริงชื่ออะไรคะ What's your name?
ออโรร่า
ออโรร่าอ๋อ
ใช่ค่ะ
ไทยคอเต้าหู้
ภาษาไทยเชื่อภาษาไทยจื้อ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
น่ารักน่ารัก